Run.
ถ่ายอะไรเนี่ย
มาแจ้งความไปเหรอ
เออไม่ตลก
I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your light.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Geytty Sr ค่ะ เราอยู่กับพี่ฝน น้องเปอร์โย เปอร์โยลูก
เออไม่เล่น
เพิ่งตื่นค่ะทุกคน วันนี้ เราจะไปบ้านบักจ้วดกันนะทุกคน โอ้เราจะไปดูสถานการณ์ก่อน พี่ว่าพี่จะไปแอบเอาบักโน่ไปซ่อนเว้ยทุกคน จะเอาบักโน่ไปซ่อนแล้วก็พอมันลงมาแล้วมันไม่เห็นรถมัน ก็มาดูว่ามันจะเป็นยังไง มันจะหัวร้อนโวยวายหรือว่ามันจะแจ้งความหรือเปล่า แล้วเราไปดูกัน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านมัน
จะไปขโมยรถเขาเหรอ
แต่เราไม่ได้ขโมย เราจะไป เอาไปซ่อนไว้เฉยๆแบบว่าคือมันลงจากบ้านมาปุ๊บ เอ้าเชี่ยรถกูหายไปไหนวะอะไรเงี้ย เราก็จะหารถไม่เจอมันก็จะโวยวาย
เออเราเอาแม่เกดไปส่งแล้วเราก็ขี่รถหนีกันเนาะลูกเนาะ
ตลกแหละ ไปดูสถานการณ์ก่อน ถ้าเกิดว่ามันล็อกคอรถไว้นี่คือจบเลยนะ <laughs> ไม่สามารถที่จะเอาไปซ่อนได้ เพราะพี่ไม่รู้ไงว่ากุญแจรถมันอยู่ตรงไหน เราทำท่าชวนไปกินข้าว เธอกินข้าวกัน แล้วพอมันลงมาแล้วมันไม่เห็นรถนะ เราก็จะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ใกล้ถึงแล้วทุกคน ลูกโวยวาย ปโยไม่ค่อยชอบนั่งรถอะทุกคนเหมือนเด็กสมาธิสั้นนะ นี่น้องๆหลายคนถามนะว่าทำไมพี่ถึง ได้แยกกันอยู่ เพราะว่ามันกำลังทำบ้านอยู่นะทุกคน มันไม่อยู่พอดีเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย หรือจะเอาคันนี้ดีน้องๆ คันนี้มันล็อกแล้ว เบาะก็เปียก มันไม่ได้ล็อกคอพอดีค่ะน้องๆไปเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวให้พี่ฝนอุ้มลูกก่อน สภาพรถ เบาะมันเปียกอะฝนมันตกใส่อะไม่อยากนั่ง เดี๋ยวเอาไปซ่อนไว้ ซอยนู้นนะ
Run.
โอเคทุกคน มองไม่น่ามองเห็นอะถ้าเดินออกมาจากบ้านอะน่าจะมองไม่เห็น เราจะทำภาพไปบอกว่าพี่แบงค์พาเราไปกินข้าวกันมันต้องสังเกตแหละว่าเอ้ารถกูไปไหนวะ เดี๋ยวขอดูก่อน เห็นไหม ไม่เห็น ถ้าไม่รู้ไม่มีทางเห็น ไม่รู้ไม่มีทางเห็นแน่นอนเดี๋ยวขึ้นไปลองเรียก เดี๋ยวขึ้นไปดูมัน พี่แบงค์ โอ้โห แม่งเปิดคอนเสิร์ตวะทุกคน ไปกินข้าวกัน
ที่ไหนถ่ายคลิปเหรอ
เก่ง
แกล้งอะไรกูอีก
ไม่ได้แกล้งไปกินข้าวกัน
ไหนตัวน้อย
มีคนมาว่ะไอ้เหี้ยยักษ์มาแน่เลย
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกครับผม
ยักษ์มาว่ะกินอะไรเอาอุ้มหลานบ้างสิ
พ่อกำลังที่
เอามา
อุ้มหลานนะอุ้มหน่อย
เอาว่าไปไหนครับไปตัวน้อย
เอาดึงผมดึงผม
เอาตายแล้ว
ยังตึง
โอ้บักวันนะ
แม่นยังบักสูง
ไป
มึงว่าบักอ้วนแม่นยังบักสูง วิ่งเหลียวเบื้องหน้ามึงดิ
ไอ้โชแชงมาด้วย
มาแล้ว
มารวมญาติเลยเวนวันนี้แล้วใครก็ใส่อะไรเปื้อนไปหมดเนี่ย
โอ้แจพี่เอ็กซ์มาดิ
อ๋อมันแก่
ฮะ
อะไรถ่ายอะไร
กูมัน
ก็ทำไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ลงนะเพราะช่องบินอยู่2 อาทิตย์ไง
อ๋อ
จะได้ลงวันที่ 26อ่ะ
ชวนไปกินข้าวเฉยเลยปะ
โอเคช่วยกินข้าว
ใช่ทำคลิปไปกินข้าวกัน
แล้วสรุปแล้วมึงจะเอารถคันไหนไปวิ่งกับไอ้ปาล์ม
ปักโนกอ่ะปักโนกอ่ะปักโนกอ่ะ
โน่
ใช่
เราอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงอ้าว
ไหน ไม่เห็นมีอ่ะ
พี่เห็นรถบักโน่ไหม รถไปไหนวะ
ถามแม่ดิแม่ ถามแม่ดิ
ไม่เขาเลื่อนไปไว้หลังบ้านหรือเปล่าเพราะว่าเขาทำบ้านไงเขาทำบ้านไง
ถามแม่ก่อนเรียกแม่ก่อนแม่
แม่ฟีโน่แม่ แม่ เห็นฟีโน่เปล่า ไอ้เหี้ยไม่มีจริงจังอะเนี่ย
ดูหลังบ้านดิ
ตลกกับเพื่อนเล่นมึงเหรอ
แม่เอาไปหลังบ้านเปล่า
ใครแกล้งกูว่าไอ้สัสต่อยปากแม่งไอ้เหี้ย ไม่มี ถ่ายอะไรเนี่ย เอาดีๆรถหาย
ดูดียัง
จริง
หายได้ไง
ใครเอาไปวะ
กูจะหลุด
บ้านมึงนี่พร้อมจริงๆว่ะเดี๋ยวกูแดกมะม่วงกันดีกว่ากูอยากกินมะม่วง
เอารถกูหายมากินมะม่วงเหี้ยอะไร
กูชิวไง
เปียกเอาต้นนู้นนะนั่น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 
เนี่ย
นั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละ
รถกูดิ
แล้วแต่มึงก็แล้วแต่รถมึง
กูโทรแจ้งตำรวจไล่ซัก กูโทรแน่ เออกูโทรอยู่แล้ว
มาแจ้งความไปเหรอ
เออ
ดูดีก่อน
แล้วกูจะเอารถไหนแข่งไก่ปาล์ม มึงขโมยรถกูไปใช่ไหมมึงเอาดีๆ
เฮ้ยคนเก็บขยะเขาทำอะไรอยู่หน้ารถน่ะไปดูดิ
เก็บขยะอะไร
เขาทำอะไรน่ะเขากำลังรื้ออะไรน่ะอยู่น่ะ
หาแต่เรื่องอื่นมาพูดแต่ไอ้เหี้ย
มะม่วงไหม
แกล้งกูแน่เลย
เปล่าไม่มีใครแกล้ง
มาถ่ายคลิปทำไม ไม่ตลกนะเว้ยรถหายไม่มีรถแข่งนะเว้ยบอกให้ไม่มีรถแข่ง
กินข้าว
โอ้บักโน่รถบักโน่เหรอ
รถกูเดิมพัน500,000นะเว้ยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเอาไปแข่งหรอก
ก็เอาเอ็มไปแทน
เออเอาเอ็มไปแทน ไอ้ปาล์มนี่เอารถช่างไปก็ได้ก็ชนะมาแล้วนี่ มึงจะเอารถแรงมาทำไม
ทำไงทีนี้
ก็หายไง
แจ้งความแล้ว
แจ้งดิ
กล้องวงจรปิดได้เปิดดูดิ รถหาย รถอยู่ไหนวะฮัลโหล
เรียกหาเหมือนสายป่านสิเผื่อจะมี
รถหายอ่ะหาไม่เจอเลย รถหาย หาไม่เจอเลย อยู่ไหน
เรียกชื่อมันสิ
ปักนอก เฮ้ยไม่ตลกกับฝนเอาดีๆเอาไว้ไหน
ไปถามมันสิ
มันเอาไปซ่อนใช่ไหม
ไม่รู้
กูแจ้งความจริงอ่ะกูบอกให้
ไม่รู้
งอย
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
มึงก็กูสิมึงเอาสิ
มึงเอาสิมึงเอาสิ
มึงมาสิกูฟังแม่งไอ้สัตว์แม่งขโมยรถกูไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะ
ขโมยรถเหี้ยอะไรกูเพิ่งมากูเพิ่งปอกมะม่วงกินเนี่ยมึงเห็นไหมมึงโอ้โหพอดีเลยกูปาดมะม่วงปาดมะม่วงเจ็บกูไม่เข้าหรอกกูบอกให้แค่นี้แหละ
ใครรถกูไป
เอาไปเดินหาหลังบ้านอีกรอบ
ไม่มีกูไปดูแล้วๆกูไม่ตลกเร็วๆเอาดีๆเอาดีๆ
ไปดูดีๆไปดูดี
ไปดูเอามีดมากูจะฝ่าปากมะม่วงไอ้เหี้ยพอดีเอาโอ้โหเหยียบจริงอ่ะ เอาไปเดินรอบหาบ้าน
กูไม่ไปไม่แดกกันเลยกูไปไอ้เหี้ยกูไม่สนละ
ไม่มีใครเอารถมึงไปไอ้เหี้ยไปเดินหามึงรอบไป
I mean, I really think you should, yeah. Aren't you glad to meet